สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซาร่าพาหมาเที่ยว วันนี้ซาร่าจะพาไปเที่ยวที่โรงแรมทรูปหาดจอมเทียนนะคะ โรงแรมทรูปเป็นโรงแรมที่อยู่ชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ เป็นโรงแรมที่ยินดีต้อนรับน้องหมาสี่ขาของเรานะคะ แต่มีค่าประกันน้องหมา ห้าร้อย ตอนเข้าพักนะคะ ถ้าน้องหมาไม่ทำเลอะเทอะหรือทำความเสียหายให้กับห้อง ทางโรงแรมยินดีคืนเงิน ห้าร้อย บาทเต็มจำนวนเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันแล้วนะคะ เจมบอลไปกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับห้องพักที่น้องหมาพักได้ ทางโรงแรมจะจัดไว้ให้ที่ชั้นหนึ่งนะคะ วันนี้เจมบอลกับซาร่าได้พักห้อง หนึ่งศูนย์สอง ชั้นหนึ่งนะคะ มาดูห้องกันนะคะ ห้องมีสามเตียงนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ไม่มีอาหารเช้าให้นะคะ แต่ทางโรงแรมเรามีห้องอาหารให้เราสามารถไปสั่งอาหารรับประทานได้ เดี๋ยวตอนเช้านะคะ เราจะไปดูกันว่าอาหารมีอะไรน่ารับประทานบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนอนน่านอนมากๆเลยค่ะ วันนี้เรามาพักกันสองท่านนะคะ กับอีกหนึ่งตัวคือเจมบอลนั่นเอง แต่เราได้ที่นอนถึงสามเตียงนะคะ นอนหลับสบายเลยแหละคืนนี้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในห้องก็มีตู้เย็นทีวี แล้วก็ที่เป่าผมนะคะ สำคัญมากสำหรับผู้หญิงเรานะคะ ห้องน้ำสะอาด มีฝักบัวน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำร้อน มีครบหมดเลยนะคะ หลังจากเข้าห้องพักเสร็จแล้ว มาพัทยาทั้งที จะขาดไปไม่ได้เลยลืมไปไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ การท่องราตรีของเรานั่นไงคะ และวันนี้เราก็ได้นำรถคู่ใจของเรานะคะ มาเปิดประทุนรับลมเย็นๆ ดูบรรยากาศรอบๆเมืองพัทยาเมืองท่องเที่ยวของเรานะคะ แล้วจะขาดไปไม่ได้เลย เราจะต้องไปเดินที่ Walking Street พัทยานะคะ ตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศรอบๆเมืองพัทยาไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ Walking Street ของเรานั่นเอง ผู้คนมากมายเลยค่ะ วันนี้ซาร่าได้พาเจมบอลมาด้วยนะคะ มาเดินที่ Walking Street กัน โดยการใช้รถเข็นพาเจมบอลเดินให้ทั่วๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ หลังจากหมดโควิดแล้วนะคะ ระหว่างเดินที่ Walking Street เราก็มาเจอ bar ลับๆนะคะ ชื่อ heart bech bar นะคะ น่านั่งมากๆ ติดชายทะเลเลยนะคะ ลมเย็นวันนั้นนะคะ อากาศเย็นมากๆ แล้วก็มีน้องสองคนน่ารักสองคนนี้นะคะ มาคอยดูแล entertain เรานะคะ อยู่ประจำอยู่ที่ร้าน heart bech bar ลองไปดูกันนะคะ มีทั้งโต๊ะพูล อาหารเครื่องดื่ม อืม บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนั้นซาร่าก็ได้แทงพูลด้วยนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวกันนะคะ Heart Beach Bar นะคะ เดินไปสุด Walking Street ก็จะมีร้านนวดสปาเท้าให้เรานะคะ ตอนนี้คุณลุงก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ทั้งดื่มทั้งเดินขอพักเหนื่อยแป๊บนึง ตื่นเช้ามาเราก็จะพลาดไม่ได้เลยที่จะไปตลาดประมงจอมเทียนนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเรานี่นะคะ เขาเปิดตั้งแต่ตีสี่เลยนะคะ ถ้าไปช้าอาหารทะเลก็จะหมดนะคะ เรากลับมาตอนเช้าเราก็มาทานอาหารเช้าที่โรงแรม มาดูกันนะคะว่า อาหารที่โรงแรมมีอะไรน่ารับประทานบ้างนะคะ วันนั้นซาร่าก็ได้สั่งไปทั้งหมด สี่ เมนูนะคะ อาหารออกสไตล์อิตาเลียนนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไปหารับประทานด้านนอกได้นะคะ อาหารในโรงแรมจะเป็นอาหารประเภทแบบแนวอิตาเลียนนะคะ แต่อร่อยทุกอย่างนะคะ ซาร่ารับประกันได้ เพราะซาร่าลองชิมมาหมดแล้วนะคะ
Don't judge me. I just wish you knew.
แล้วถ้าใครไปที่โรงแรมติดต่อใครดีเอ่ย ติดต่อน้องขวัญได้เลยนะคะ
That's just like you.
น้องขวัญเป็นผู้จัดการโรงแรมค่ะ แล้วข้างบนชั้นห้าของโรงแรมก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ฝากติดตามช่องซาร่าพาหมาเที่ยวด้วยนะคะ